อรุณสวัสดิ์และยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัญยิ้มนะครับกับดวงประจำวันที่จะมารายงานตัวในทุกๆวันแบบนี้เช่นเคยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะใครที่เข้ามาฟังแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดวงรายวันกับดูดวงโหราปัญยิ้มในวันนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วโปรดรับฟังและรับชมกันได้เลยครับ วันนี้ขอให้คุณหนึ่งระมัดระวังนะครับในเรื่องปัญหาการงานค้าขายงานต่างๆนะฮะที่คุณหนึ่งรับผิดชอบอยู่นั้นจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับรวมไปถึงจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเสียทรัพย์นะครับของแตกหักเสียหายหรือโชคไม่ค่อยดีหรือเรื่องราวต่างๆที่ไม่ค่อยดีในวันนี้นะครับขอให้คุณหนึ่งนะครับควบคุมอารมณ์ดีๆนะครับเพราะอารมณ์คุณไม่ค่อยนิ่งเลยนะฮะอาจจะมีเรื่องให้บ่นในวันนี้ได้ครับคุณหนึ่งครับ วันนี้การงานค้าขายงานต่างๆที่คุณสองรับผิดชอบนะครับจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะหรือถ้ามีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้สบายๆครับลงไปถึงมีโอกาสที่จะได้โชคลาภลาภปากลาภลอยของขวัญของฝากลาภต่างๆในวันนี้ด้วยนะฮะแต่ก็ไม่วายนะครับที่คุณสองนะจะมีปัญหาเรื่องกังวลใจติดใจอยู่ในวันนี้ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับ วันนี้คุณสามจะมีปัญหากับบริวารนะครับคนรักลูกหลานลูกค้าหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับโดยเฉพาะคนในที่ทำงานหรือเกี่ยวข้องกับการงานค้าขายงานต่างๆที่คุณสามรับผิดชอบนั่นแหละครับจะทำให้มีปัญหาหงุดหงิดเอาได้หรือต้องบ่นได้ง่ายๆในวันนี้เลยนะครับคุณสาม วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนลูกค้าคนที่มีอายุหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับจะเข้ามาทำให้คุณสี่สบายใจพูดคุยสนุกสนานและก็อาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับทำให้มีความสุขในเรื่องนี้ดีครับรวมไปถึงการงานค้าขายงานต่างๆนะฮะที่คุณสี่รับผิดชอบก็จะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีครับถ้ามีปัญหาก็แก้ไขผ่านไปได้นะครับคุณสี่ วันนี้คุณห้าจะมีความวุ่นวายมากๆนะครับกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะบริวารคนรักลูกน้องลูกหลานหุ้นส่วนนะฮะคนที่มีอายุหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับในวันนี้จะทำให้คุณห้านั้นมีเรื่องหงุดหงิดต้องบ่นนะครับขอให้คุณห้าทำใจดีๆในวันนี้นะครับ วันนี้คุณหกจะมีความวุ่นวายกับคนรอบข้างคนรอบกายได้นะครับโดยเฉพาะกับบริวารนะฮะคนรักลูกค้าลูกหลานหุ้นส่วนนะครับคนที่มีอายุหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับเข้ามาทำให้คุณหกนั้นเหนื่อยบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เหนื่อยใจอะไรนะครับสุดท้ายแล้วก็ยังมีความสุขอาหารการกินดีครับ วันนี้คุณเจ็ดนะฮะมีความวุ่นวายกับคนรอบข้างคนรอบกายเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุหรือตำแหน่งสูงกว่านะครับเข้ามาทำให้คุณเจ็ดนั้นเบื่อหน่ายหงุดหงิดและอาจจะทำให้บ่นเอาได้นะครับขอให้คุณเจ็ดระมัดระวังอารมณ์ตัวเองด้วยครับ วันนี้คุณแปดมีความวุ่นวายกับคนรอบข้างคนรอบกายนะครับโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุหรือตำแหน่งสูงกว่านะครับเข้ามาทำให้คุณแปดนั้นสบายใจอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้สบายใจมากขึ้นนะครับคุณแปด วันนี้นะครับขอให้คุณเก้าระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักหรือคนที่มีอายุหรือตำแหน่งที่มากกว่าคุณเก้านะครับที่จะนำปัญหามาให้คุณได้เหนื่อยจิตเหนื่อยใจนะครับมีปัญหาให้หงุดหงิดนะครับอารมณ์ไม่ค่อยดีในวันนี้นะครับเพราะว่าอารมณ์คุณเก้าไม่ค่อยนิ่งเลยขอให้ระมัดระวังดีๆในวันนี้นะครับ วันนี้นะคะผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุหรือตำแหน่งมากกว่านะครับของคุณศูนย์จะเข้ามาช่วยเหลือคุณศูนย์นั้นให้สบายอกสบายใจนะครับรวมไปถึงอาจจะมีเรื่องของโชคลาภลาภปากลาภลอยของขวัญของฝากต่างๆในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็ไม่วายนะฮะที่คุณศูนย์นั้นจะมีเรื่องในจิตใจไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่มีเรื่องกังวลนะฮะแต่ก็นิดหน่อยเท่านั้นครับนิดหน่อยครับ ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ happy ง่ายๆกับการให้กำลังใจดูดวงโหราปัญยิ้มนะครับเพียงกด Subscribe หรือติดตามกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงกดไลค์กดแชร์ใน Facebook นะครับแล้วฝากเนื้อฝากตัวกับเพจตัวน้อยๆดูดวงโหราปัญยิ้มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยครับแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปขอบคุณครับ